อสม.อสส.เฮลั่นดังๆเลยนะ ธ.ก.ส.เนี่ยเขาปล่อยให้เบิกเงินหมุนเวียนนะ 5,000 บาทได้ผ่านแอป BAAC Mobile แล้วนะ ไม่ต้องเดินทางให้เมื่อย ไม่ต้องขอยืมใครให้เครียด แค่มีคุณสมบัติครบเงินก็เข้าเป๋าแล้ว อสม.ก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ส่วนอสส.ก็คล้ายๆกัน แต่จะทำงานใกล้ชิดกับระบบบริการสาธารณสุขมากขึ้น เป็นด่านหน้านะที่คอยช่วยเหลือคนในชุมชน แล้วแบบนี้ ธ.ก.ส.จะไม่ให้รางวัลได้ไง ล่าสุด ธ.ก.ส.เปิดฟีเจอร์ใหม่ในแอป BAAC Mobile ให้กับเฉพาะอสม.และอสส.ที่เคยกู้สินเชื่อเงินด่วนคนเดียวหรือว่าสินเชื่อเงินด่วนกึ่งแสน แล้วก็ชำระเงินต้นไปแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า 5,000 บาท ใครที่ยังไม่ได้โหลดแอปเนี่ยรีบโหลดนะ ใครที่ยังไม่จ่ายหนี้ก็รีบจ่าย เดี๋ยวเขากู้กันหมดเนี่ยจะหาว่าไม่เตือน ใครที่ชำระเงินต้นเกินกว่า 5,000 บาทไปแล้ว ใครที่วงเงินคงเหลือเกิน 5,000 บาทแล้ว สามารถจะกู้เพิ่มได้นะ ไม่เกินครั้งละ 5,000 จ่ายคืนเมื่อไหร่ก็ได้ มีวงเงินเหลือก็กู้ใหม่ก็ได้อีก กู้วนไปเรื่อยนั่นแหละ เหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แค่เติมน้ำร้อนก็กินได้หลายรอบ เติมเงินคืนก็กู้ได้ใหม่เช่นกัน สินเชื่อเงินด่วนคนดีเนี่ยสำหรับอสม.อสส.เริ่มเนี่ยตั้งแต่ 5 เมษายน 2567 วงเงินรวม 100 ล้านบาท ส่วนสินเชื่อเงินด่วนกึ่งแสนเนี่ยเริ่มเมื่อ 9 กันยายน 2567 วงเงินรวม 20,000 ล้านบาท ซึ่งทั้งสองโครงการเนี่ยดอกเบี้ยต่ำผ่อนเบา เน้นช่วยคนทำดีมีน้ำใจนะ ให้ได้เข้าถึงแหล่งเงินแบบง่ายๆ ไม่ต้องกู้หนี้นอกระบบ ใครที่อยากจะใช้เงิน 5,000 แล้วเนี่ยเพียงเข้าสู่ระบบแอป BAAC Mobile นะ แล้วก็เลือกเมนูขอเบิกเงินหมุนเวียน จากนั้นก็ตรวจสอบวงเงิน แล้วก็กดยืนยันรับเงินโอนเข้าบัญชีได้เลย ง่ายกว่าสั่งชาไข่มุกซะอีกนะ กดยืนยันปุ๊บ เงินหมุนเวียนเนี่ยก็หมุนมาถึงมือเลย เงิน 5,000 บาทนี้เหมาะกับคนที่ต้องการเงินหมุนในช่วงสั้นๆ อย่างเช่นค่ายาค่าครองชีพ หรือว่าช่วยงานชุมชน แต่ถ้าไม่ได้รีบใช้จริงๆ ก็อย่าเพิ่งรีบกดนะ เพราะว่าทุกครั้งที่กู้เนี่ยก็ต้องจ่ายคืนให้ทันด้วย อสม.อสส.ทั่วไทย รีบเช็คสิทธิ์ของตัวเองด่วนเลยนะ แอป BAAC Mobile เนี่ยใช้ง่ายกู้ไว ปลอดภัยไม่ต้องเดินทาง เงินน่ะมันหมุนได้ แต่สุขภาพก็อย่าให้มันหมุนตามนะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนอสม.ได้รู้กันด้วย